ตอนนี้เราก็จะถึงทางขึ้นสกายวอล์กแล้ว เราก็จะไปขึ้นสกายวอล์กกัน
เขาบอกว่าอันนั้นคือระดับลอดใต้สะพาน
อ่า อันนี้เราก็ขึ้นมา
สองเมตรกว่า
ทางขึ้น สะพานสกายวอล์กแล้วนะเพื่อนๆ มามาดูกันมาดูด้วยกัน เดินไปพร้อมๆกัน
ขึ้นไป
ให้ภาพบรรยายนะคะ เหนื่อยเหรอ ก็เดินมาดูนะคะ อันนี้คือสะพานพระปกเกล้า ด้านโน้นก็สะพานพุทธ อันนี้สะพานพระปกเกล้าขาเข้า อันนี้ขาออก ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ลอยฟ้า
ใช่
เราได้อยู่ใกล้ชิดก้อนเมฆมากขึ้น
ด้านนี้สะพานพุทธนะเพื่อนๆ นี่นี่วัด วัดประยูร เรือพ่วง
โอ้โห ใหญ่มากเลย
สะพานนี้ก็ข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ ฝั่งธน นั่งดูเรือพ่วง
โอ้โห
สวยงามไหมเรือพ่วง
อลังอร่อย
อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยา
รู้สึกสีสูงมากเลย
ดูวิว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 กทมของเรา ไม่น้อยหน้าต่างชาตินะคะ
ดูนี่สิ
อ่ายายจะไม่เดินไปถึงฝั่งนู้นนะ มันไกลแล้วแดดก็ร้อนแล้วยายจะเดินกลับ ยายก็ขึ้นไปสะพานลอยฟ้าเรียบร้อยแล้ว สกายหรือสกายวอล์กนั่นแหละ แต่ตอนเนี้ย ยายจะพาเดินไปเที่ยวพาหุรัด สะพานหันสำเพ็ง รอดูเพื่อนๆรอดูว่ายายจะเอาอะไรมาฝากบ้าง
ไม่ต้อง
โอ้ คลองโอ้คลองน้ำสะอาดเลยมีปลาด้วยอ่ะปลาเต็มเลย
โอ้มีปลาสีเผือกๆด้วย
อืม
คือของนี้
อู้ปลาจะวิ่งทวนน้ำไปไหนเนี่ย
ปลาอาบแดด ดูดิ เผือกด้วย
เออมีปลาเผือกด้วย โอ้ย
อันนี้คือ
สวยสวย
เราครั้งที่แล้วเรามายังไม่มีปลาเลยปลา
ใช่
น้องปลามาอยู่ตรงนี้ โอ้มีกล้องวงจรปิดจับดูปลาด้วย
โอ้อาหารปลาสวัสดีปลาโอ้ยโยนเยอะๆเลยลูกให้เขาขึ้นมา
โอ้เผือก มีเผือกสองตัวเลยหนูเห็นเผือกสองสามตัวแล้ว
โอ้
โอ้สี่ตัวเลย
นี่เขาได้เขาเคยได้กินนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออเขาก็มา อืม อาหารนะลูกอาหารกล้องเนี่ย